อาเซียนมีสมาชิกทั้งหมดสิบประเทศ แต่ละประเทศมีเมืองหลวงดังนี้ หนึ่ง ประเทศบรูไน เมืองหลวงชื่อ
เซียนนั้นมี
บันดาเสรีเบกาวาน
ประเทศสำคัญสำคัญ
สอง ประเทศไทย
ไว้ให้ดีจดจำไว้
เมืองหลวงชื่อกรุงเทพมหานคร
กัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซีย
สาม ประเทศอินโดนีเซีย
เมืองหลวงของประเทศ
เมืองหลวงชื่อจาการ์ตา
ลาเมืองหลวงของฟิลิปปินส์
สี่ ประเทศมาเลเซีย
ของกัมพูชา
เมืองหลวงชื่อกัวลาลัมเปอร์
เมืองหลวงของกัมพูชา
ห้า ประเทศฟิลิปปินส์
หลวงของอาเซียนนั้น
เมืองหลวงชื่อมะนิลา
จะจำไว้จำไว้ให้ดีจะจำไว้
หก ประเทศเมียนมา
กรุงเทพนั้น
เมืองหลวงชื่อเนปิดอร์
ไทย นครเวียงจันทน์เมืองหลวงของ
เจ็ด ประเทศกัมพูชา
จาการ์ตา
เมืองหลวงชื่อพนมเปญ
กรุงฮานอยเมืองหลวงของ
แปด ประเทศสิงคโปร์
กรุงฮานอยเมือง
เมืองหลวงชื่อสิงคโปร์
เมืองหลวงของอาเซียนนั้นมีเมืองหลวงของ
เก้า ประเทศลาว
ประเทศสำคัญสำคัญ
เมืองหลวงชื่อเวียงจันทน์
ที่จะจำไว้จำไว้ให้ดี
สิบ ประเทศเวียดนาม
เมืองหลวงบรูไน
เมืองหลวงชื่อฮานอย
มีเมืองหลวงชื่อสิงคโปร์ ครบสิบประเทศเมืองหลวงของอาเซียน จดจำไว้ จำไว้จำไว้ให้ดี จดจำไว้จำไว้จำไว้ให้ดี